สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ พระขุนแผนบ้านกร่าง กรุวัดบ้านกร่าง ตำบลศรีประจันต์ อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระเนื้อดิน ลักษณะของเนื้อค่อนข้างหยาบ มีการพบพระขุนแผนบ้านกร่าง เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2447 พระขุนแผนบ้านกร่าง เป็นพระพุทธรูปสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นพุทธบูชา และสืบทอดพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งคุ้มครองป้องกันภัย พระขุนแผนบ้านกร่างมีพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย โดยพระพุทธรูปหรือองค์พระอยู่ในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิเพชร ประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว มือซ้ายจะหงายวางบนตัก ส่วนมือขวาวางคว่ำลงที่เข่าขวา นิ้วมือชี้ลงที่พื้นธรณี